นี่สวนสัตว์โคราช
แม่ถ่ายรูปช้างก่อนนะ เอามาไม่ยิ้มใส่กล้องเหรอ
นี่
ครับผม
เรามาดูเต่าไม่จูงมือนะครับ ให้เรามาดูอยู่ห่างๆเราก็จะเดินตามอยู่ห่างๆให้โลมาดูเอาเองเราจะไม่จูงมือ ให้เขาเรียนรู้เองนะครับ ว่าควรที่จะเดินตามใคร และควรที่จะดูใครด้วย นะ ไม่จูงมือแต่เขาก็จับมือนะ อ้าวเข้ามาในอุโมงค์แล้วก็เจองู โลมาจะไปไหนครับ
เขาสามารถทำอาหารได้ เอาละครับทีมนั้นก็ไม่สามารถใช้ลิ้นจับได้นี่เลยส่วนปลายปากและสไลด์ลงขึ้นมาแล้วก็ประกอบมาแล้วไหมครับทำยังไงลูกบอลทำยังไงแล้วก็ช่วยเรียบร้อย โอ้โหนำมาช่วยบอกได้ด้วยนี่แหละครับโอ้โหมีการจับมือกันด้วยเนาะ เอาละครับด้านนี้ถึงด้านนี้อย่าล้มอย่าล้ม ที่หลงที่หลงทางเล็กน้อยมาเลยครับหลัวที่ หนึ่งมาแล้วได้ไหมหนึ่งอีกแล้วครับเอาสองมาต่อเนื่องแล้วก็สามหลัวที่สี่สุดท้ายกับเจอ เอาพี่ครับมือย้ายเราตัว หลัวอย่าล้มนะครับอย่าล้มอย่าล้มมาแล้วเอาแล้วหลัวท้ายนี่ครับหลัวปัญหาแล้วก็สุดท้ายเรียบร้อยเลย หลัวเจ็ด มีความเล็กๆเอาที่หนึ่งยา
ครับพ่อถ่าย
มาเลยครับทีมหน่วยว่าที่โดดช่วยนะครับเอาหลัวปัญหาครับหลัวสุดท้ายนะครับหลัวปัญหามาแล้วทีมอีกสองตัวสุดท้ายได้ไหมสุดท้ายแล้วก็เรียบร้อยเลย หมุนกระจกรอบแถมอีกหนึ่งรอบนะครับ โชว์ความผิวเนาะนี่แหละครับเป็นการก้าวหัวแม่น้ำนะครับน้ำตัวนี้เป็นน้ำไม่แพ้สามารถพร้อมหนึ่งสองสามตั้งเองไปครับแต่วันได้ไหมไปแล้ว พร้อมวันทูโก้ไปครับจับทัชออนน้ำเองไป แล้วก็มาโดน นี่ แน่นอนชอบมากชอบมาก มาโอ้โห ไปที่สามต่อเนื่องแล้วก็สี่ห้าหกสุดท้ายเรียบแล้วครับแน่นอนมากเลยนะครับวันทูโก้ไปครับผมต้องสามตัวนี้ไปแล้วแล้วก็โดนนี่ โอ้โหเยี่ยมมากมากหรือเอาหัวที่สองได้แล้วแล้วก็หัวที่สามโอ้ยกไปยกไปหัวที่สี่เอาตัว ต้องไปเลยเอาละครับคุณออกตัวทีหลังเล็กน้อยนะครับให้ทุกคนก่อนพอไปแล้วทุกคนอ้วนกินบอลขึ้นมาเอาแล้วใครขึ้นมาอ้วนขึ้นมาครับอ้วนคะแนนหนึ่งหรือเปล่าหนึ่งคะแนนของเขาหรือเปล่ามาแล้วไปได้แล้วก็ชุดเรียบร้อยเลย โอ้แล้วนะครับอย่าให้หล่นนะอ้วนอย่าให้หล่นเป็นอะไรไหมครับเอ้าหมุนมาแล้วขึ้นมา ไม่หล่นครับโอ้โหนิ่งมากนะครับ มาถึงแท่ง ทำยังไงอ้วน แยกแล้วแยกออกไปดูหน่อยแยกออกก่อนแยกออกแล้วเราส่งลูกแล้วก็เกิน โอ้โหไม่มีปัญหาครับเยี่ยมมากคุณครับ
โอ้โห
ในน้ำไหน ในน้ำ ใช่จุดในน้ำ
ทวีปแอฟริกานะคะ ส่วนด้านหน้า
เรามาให้อาหารเป็ด เนี่ยเรามาให้อาหารช้าง ช้างป่าครับช้างแอฟริกา มันยังขออยู่เลย งวงยาวมาก นู่นนะนกกระจอกเทศ ส่วนฝั่งนี้ เห็นอะไรไหมครับ โอ้นี่มีกวางมันแอบนอนอยู่ในพงหญ้า นี่เป็นกวาง
มาฝั่งนี้ลูกเรามานี่
เรามาให้อาหารยีราฟ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งรอมันมาแล้วก็มาถ่ายรูปก่อน มา
ก็สามารถสำรองบัตรสำรองที่นั่งได้นะครับ ที่ส่วนการแสดง
อืม
ตัวนี้เป็นได้
ตัวไหนบินได้ อันนี้ตัวใหญ่ลูก ตัวใหญ่ ตัวนู้นบินได้
มองเลยมองเลย
อยู่นี่มันร้องไม่ได้ลูก อยู่นี่มันร้องไม่ได้ บอกให้ไดโนเสาร์ร้อง ร้องเลยร้องเลย ไดโนเสาร์อยู่นี่มันร้องไม่ได้อะลูก ไดโนเสาร์อยู่นี่มันร้องไม่ได้
เอ้ามองไดโนเสาร์เร็วอาปากมองดิมองบนนี้
หันมาทางนี้
คองครับผม
มาทางนี้
อาจจะไปดูคิงคองเหรอลูก
เสือจากัวนอนอยู่เลย มาซูมไปใกล้ๆ
ตัวนี้ก็จะเดินวนเบาๆ
บ้านเด็กตัวหนึ่ง
มันเดินมาแล้วลูก ฝั่งนี้ฝั่งนี้ เสียงเสือร้องครับผม
จะเราอยู่ที่ไหนเนี่ย
เสียงเสือตัวนั้นร้องนะไม่ใช่เสียงวัวหรอกลูก
ลิงที่ไม่มีหงอนแต่เป็นลิงที่มีความเฉลียวฉลาดมากค่ะ ตัวนี้จะเป็น
เดินมาได้เข้าไปชมได้เลยนะคะทางด้านหน้าซ้ายมือจะเป็นเต่ายักษ์อันดราบ้า
พี่ดีเจฮะ แม่บัวแอบสะกิดมาฮะ จบเพลงนี้ขอลูกทุ่งนะ ครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับออกมาชมกันด้านหน้าเวทีใกล้ๆกันได้นะครับขอบคุณมาก ขอปุ๊บจัดปั๊บ ดีเจเราสุดยอด กับสาวบางโพ
สนุกไหมลูก ลงมา สนุกไหมล่ะ ไม่กลัวหรอกไปขึ้นฝั่งนู้นแล้วก็ลงมาแม่รอรับตรงนี้ เอาแม่รอรับตรงนี้แม่ไม่ให้ลูกตกหรอก พูดเลยนะ เดี๋ยวด้านบนตัก พี่โตสิ โต สว่างไหม
สว่างดี
มันไม่ลึกเหรอลูกอ่ะแม่นั่งลงเลยมันไม่ลึกเลยอ่ะ แม่อยากไปเล่นสไลเดอร์จังเลยอ่ะ จะลอยไปไหนอ่ะลูก จะลอยไปไหนครับ
ลงมา ลงมา พ่ออยู่ข้างใน
พ่อไปหาพ่อไหม ไปหาพ่อไหมครับ เราไปสไลเดอร์
อยู่กับแม่ไม่จมอยู่กับแม่ไม่จม
แม่พาลงเนี่ย
ครับ อ้ามเราไปส่องสัตว์กี่โมง
ต้องตัดไปรับบัตร6 โมงสไลเดอร์เลย
เอาไหมมาขึ้นกับพ่อไหม สไลด์กับพ่อไหม
คนโตขึ้นได้ไหมล่ะมันจะไม่หักหรอ มานั่งดูพี่เล่นก็ได้ถ้าโลมาไม่กล้าเล่นน่ะ
พาลูกเดินเล่นอ่ะ
โอ้ยเดินเขาไม่อยากเดินกลัวน้ำ อยากเล่นแต่กลัวไปหมดทุกอย่าง
ไปเลยนะพี่ เอาเลยไหม
ไปขึ้นสไลเดอร์อีกไหม เอาโลมาก็ขึ้นแล้วเดี๋ยวแม่รอรับอยู่ข้างล่างไงลูก แม่บอกแล้วว่าให้แม่รับ แม่บอกแล้วว่าให้แม่รับเชื่อแม่หรือยัง
เอาไหม
ต้องให้แม่รับเอาไปขึ้นใหม่ไปขึ้นใหม่เดี๋ยวแม่พาทำ ก็ตก ก็แม่บอกแล้วว่าให้แม่รับโลมาไม่ให้แม่รับไง
เล่นน้ำเสร็จแล้ว มาเล่นน้ำเสร็จแล้ว
เล่นน้ำสนุกไหมลูก
นี่บรรยากาศตอนค่ำนะครับ มาที่กางเต็นท์ อยู่ที่สวนสัตว์โคราชนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ลานกางเต็นท์นะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวมากางเต็นท์เยอะแยะเลย นี่เต็นท์ของเราครับไม่มีไฟครับ แต่ว่าอยู่ใต้ต้น สาระ นะครับ มีเพื่อนๆ ที่นักท่องเที่ยวที่มากางเต็นท์ด้วย โอ้โหนี่นะฮะโอ้โหโลมา โยนลูกสาระ โลมาเป็นคนมีสาระ โอ้ยร้อนๆเลยเนี่ย
ค่ะเนื้อโคขุนนะคะอันนี้
นี่บาร์บีคิวนะดูน่าอร่อยมากเลยว่ะ บาร์บีคิวร้อนๆเลยครับเพื่อว่าย่างตรงนั้นเลย
ขนมจีบก็มีนะครับ3 คู่20อันนี้ปลาส้มสายเดี่ยวครับ มันคล้ายๆแหนม ใช่ครับ
เรามากินอะไรครับ เรามากินแตงโมนะครับ มีช้างด้วยมีสิงโต โลมายังกลัวอยู่ครับ ยังห่วงกินแตงโมอยู่ ไปดูแล้วโลมาไปดูควายแล้วไปดูแรดแล้ว
นั่นเนี่ยสิงโตด้วยน้องหยกมีช้างด้วย ไปดิเข้าไปใกล้ๆเข้าไปใกล้ๆไปถ่ายช้าง อยากไปถ่ายรูปกับช้างเหรอลูก
แบบ ไม่ดี เท่าไร
หายกลัวแล้วเหรอ
เจ็บเท่าไร
จะมาหายกลัวแล้วเหรอลูก
ก็ต้องรักมา
หายกลัวช้างแล้วเหรอครับ
ตอนนี้เรามากินข้าวอยู่สวนสัตว์โคราชนะครับ
ถ้าไม่ใส่หมวกแม่จะไม่พามาเที่ยวอีกนะโลมาต้องใส่หมวกไว้นะลูกนะ
เธอได้รู้สึกว่า อยากพูดให้เธอ
ใส่หมวก
บรรยากาศ
ได้ฟังอีกสักคน
ไว้ ใส่หมวกไว้แม่จะพามาเที่ยวบ่อยๆ
รอกินข้าว
ชีวิตของลูกผู้ชายหนึ่งคนมันซับซ้อนเพราะใจเธอแปรเปลี่ยน
ตรงนู้นนะครับแสงไฟตรงนู้นนะครับปลายนิ้วผมเนี่ยนั่นแหละครับ ที่กางเต็นท์ของผมเอง
ชีวิตของลูกผู้ชายหนึ่งนานหวังว่าเธอคง อาจจะมา
ไม่ เอาตังค์ไปให้คนที่ร้องเพลงอยู่อะลูกเขาร้องเพลงถูกใจแม่มากเลยไปเร็ว
อาจจะปี
ไปแล้ว
เร็วเร็วเร็วให้พ่อพาไปเร็ว
ก็เพราะเธอวนเวียน
ใส่หมวกไปด้วยใส่หมวกไปด้วย
มาหลอกตามาหลอกใจ
ไป ให้พ่อพาไปนะ
ครับไป
แต่อย่าคิดว่าฉันไม่มีหนทางอื่น ถึงใจมันคมคืน แต่สักวันก็คงหาย
ไปแล้ว ไป
แค่ผู้หญิงที่รักไม่จริงทิ้งกันไป ไม่ทำให้เธอ ตาย ขอบคุณมากครับ เรื่องแค่นี้มันขี้มา ถึงจะเจ็บสักเท่าไหร่ ไม่มีหรอกน้ำตา ขอบคุณมากแล้ว น้องๆรูปหล่อนะให้รางวัลน้ำใจนะ
น้ำส้มอยู่ไหน
ได้ตั๋วมาแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวจะไปส่องสัตว์ตอนกลางคืน400 บาทผู้ใหญ่2 คน
เรามากินน้ำส้มแล้วเรามาจะไม่ปวดท้อง
นี่โลมาครับ กำลังนั่งรอรถรางรอจะไปส่องสัตว์ตอนกลางคืนกัน มืดเลยนะครับตอนนี้
มาจะไปไหนอะลูก
เดี๋ยวอย่าเพิ่งดิ โลมาจะไปไหน
เรามาครับเรามาจะไปไหนลูก ไปเที่ยวสวนสัตว์โค จะไปดูอะไรคะ มีเสือด้วยเหรอ
นี่ฮะเรามาดูเต่ากลางคืน หากินตอนกลางคืนเลย นี่ฮะมาส่องสัตว์ตอนกลางคืน
อันนี้เป็นงูต่างประเทศนะคะบราซิเลียนะ อยู่นี่เด็กๆเห็นไหมเอ่ย สีส้มสวยงามไหม
นักท่องเที่ยวเยอะแยะเลย
เลยนะคะ
งูผสมกันพันกันอยู่ข้างบน
ว้าย นะ งูสิงกำลังผสมพันธุ์กันอยู่
ระยะทาง
โอ้ตัวโลมาแมงมุม
แมงมุมแมงมุม โลมาเห็นไหมลูก
ตัวใหญ่มาก
แมงมุมตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่มากเลยครับผม
ฟลามิงโก้นะครับ
ตัวนี้สูงยาวเขาดีพี่เองฟลามิงโก้นะเด็กๆรู้จักฟลามิงโก้ไหม หนูยักษ์เขา แรดขาว
นี่โลมานะครับเหนื่อยมาทั้งวัน วันนี้พาไปส่องสัตว์ขากลับหลับเลยเนี่ย <laughs> พอครับเหนื่อยมาทั้งวันฮะดูสัตว์หลายชนิดมาก แล้วก็ตอนค่ำนี้ก็พาส่องสัตว์ด้วย หลับเลยเนี่ย คอพับเลย โลมานอนอยู่นะยังไม่ตื่นเลย ทำไม เอ๊ะโลมาตื่นแล้ว ดูนอกเต็นท์บรรยากาศนอกเต็นท์กันนะครับ นี่นะฮะเต็นท์ที่เรานอนเมื่อคืน นอนอยู่ใต้ต้นสะระ เนี่ยบรรยากาศ รอบนอกตอนเช้าเลย จะไม่ให้หนาวได้ยังไง นอนอยู่ข้างริมสระ นี่นะเช้าๆเราก็มาทานข้าวข้างทาง หลังจากที่เรากางเต็นท์เสร็จแล้ว มีหมูปิ้งร้อนๆเลยนะ มีข้าวต้มแล้วก็มีต้มเลือดหมูมีโจ๊กอะไร บรรยากาศข้างทางครับ โลมาได้หมวกครับ โลมามีของขายด้วยนะเยอะแยะเลย นี่นะฮะบรรยากาศภายในตรงนี้ จุดเช็คอินถ่ายรูป โลมาเรียกร้องนะครับถ่ายกับดอกไม้ด้วย นี่ดอกไม้น่าจะเป็นดอกไม้เมืองหนาวนะครับของจริงนะครับ ของขายเยอะแยะเลย โลมาอยากได้เครื่องบิน
ตัวนี้เป็นโฟมอัดแข็งนะคะไม่หักนะคะตัวนี้ร่อนได้คว่ำได้ตัวนี้99ตัวนี้109ค่ะ
นี่นะแคนตัส
สาวน้อย
แคนตัสเยอะแยะเลย
ดอกไม้แดงๆเอาไหม
พันมาก
เอาเร็วมา
โต๊ะวางแบบนี้ให้หน่อยสิ ถือใจ
บึ้นบึ้นเรามาขับรถ ATV ครับ เนี่ยบรรยากาศโดยรอบ
มาทำเป็นไหม
สวน100 ไร่นะครับ โอ้ ฝั่งข้างหน้าก็จะเป็นทานตะวันเป็นแคนตัสเป็นอะไรเยอะแยะเลย
ดอกทานตะวันกัน โลมาชอบไหมดอกทานตะวันนะลูก
เข้าไป
เรามายืนตรงนี้ อาหารหน้าออกไป ไปดูแกะกัน
เอายายแพ้แล้ว เนี่ยคุณแม่กำลังเก็บยายแพะ
เอาให้ทีละอันลูกทีละอัน อันนี้มาถ่ายเขาใหม่
กันนะดูแพะสู้กัน ปักโอ้โหดูแรง ดูนะดูนะ โลมาดูแพะสู้กันครับ
ไม่เอาลิ้นออกมา ไม่เอาลิ้น
สวนไร่ๆนักท่องเที่ยวเยอะแยะเลย
สวยยัง ปะ เคสวย
โลมากินไอศครีมรอคุณแม่ครับ นี่นะโลมาระบายสีไดโนเสาร์ โลมาระบายสีน้ำไดโนเสาร์นะฮะ ถนัดซ้ายด้วยไดโนเสาร์สีแดง นี่นะครับโลมาระบายสีไดโนเสาร์ดูดิโอ้โห อาจจะลงสีไม่สวยแต่ว่าเก็บรายละเอียดนะครับ ทาตรงที่มันนูนๆนะครับไม่ออกนอกกรอบเท่าไหร่